Indysong Kids Channel.
มาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะเด็กๆกอไก่ ไก่มีสองขา มีปีก เนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้ค่ะ ขอไข่ ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้ เช่น ไข่ต้ม ไข่เจียว ไข่ทอด เด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ย ขอขวด ขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะ คอควาย ควายเป็นสัตว์กินพืช ชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาค่ะ คอคน คนก็คือพวกเรายังไงล่ะคะ คอระฆัง ระฆังเราใช้ตีค่ะ เสียงดังมากๆเลย ส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะ งองู งูเป็นสัตว์มีพิษนะคะ ส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในป่า เด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะ จอจาน จานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าว ขนม และอาหารต่างๆค่ะ ชอชิง ชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่ง เวลาตีจะดังชิงฉับชิงฉับ ชอช้าง ช้างมีงา มีงวง เป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะ ซอโซ่ โซ่จะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆ คล้องต่อกันยาวๆ หน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะ ชอเชอ ชอเชอก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะ ยอผู้หญิง ผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรง หรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะ ดอชฎา ชฎาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะ ใช้สวมใส่ที่ศีรษะเวลาร่ายรำในงานต่างๆ ตอประตัก ประตักใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะ ถอฐาน ฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูปสิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะ ทอนางมณโฑ นางมณโฑแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเก ชอบร่ายรำค่ะ ทอผู้เฒ่า ผู้เฒ่าก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะ นอเนน เนนก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเนนค่ะ ดอเด็ก เด็กก็คือเด็กๆหนูๆทุกคนนี่ไงล่ะคะ พวกเราทุกคนคือเด็กค่ะ ตอเต่า เต่ามีสี่ขา ตัวสีเขียวๆ มีกระดองแข็งๆอยู่บนหลังค่ะ ถอถุง ถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆค่ะ ทอทหาร ทหารคือคนที่คอยคุ้มครองปกป้องประเทศชาติของเราค่ะ ทอธง ธงก็คือธงชาติที่เรายืนเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะ นอหนู หนูเป็นสัตว์ตัวเล็ก แต่หนูตามท่อสกปรกและมีเชื้อโรค เด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะ บอใบไม้ ใบไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้ค่ะ ปอปลา ปลาอาศัยอยู่ในน้ำค่ะ และปลาก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะ ผอผึ้ง ผึ้งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้ ผึ้งมีพิษด้วยค่ะ ถ้าโดนผึ้งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะ ฝอฝา ฝาใช้ครอบอาหารกันแมลงวันตอมค่ะ พอพาน พานใช้เป็นที่วางดอกไม้ธูปเทียน เอาไว้ไปไหว้พระค่ะ ฟอฟัน อยู่ในปากของเราใช้บดเคี้ยวอาหารค่ะ พอสำเภา สำเภาคือเรือค่ะ แต่เป็นเรือในสมัยก่อน มีขนาดใหญ่มาก ไว้ใช้ขนส่งสินค้าค่ะ มอม้า ม้าเป็นสัตว์สี่ขา มีหางยาวสวย ม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะ ยอยักษ์ ยักษ์มีร่างกายใหญ่โตมาก เหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะ รอเรือ เรือใช้พายในน้ำค่ะ สามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะ ลอลิง ลิงเป็นสัตว์ซุกซนมาก ชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะ วอแหวน เป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่ง เอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายังไงล่ะคะ สอศาลา ศาลา มีหลังคาแหลมๆ มีไว้นั่งพัก หลบฝนหลบแดดได้นะคะ สอฤาษี ฤาษี เป็นผู้ถือศีล อาศัยอยู่ในป่ามีหนวดเครายาวๆค่ะ สอเสือ เสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะ หอหีบ หีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้าหรือของมีค่าอื่นๆก็ได้ค่ะ ลอจุฬา จุฬาคือว่าวค่ะ ว่าวส่วนใหญ่มี5แฉกค่ะ ออ่าง อ่างเอาไว้ใส่น้ำ ไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะ ฮอนกฮูก นกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะ ตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะ เรียนรู้พยัญชนะภาษาไทย 44 ตัวกันแล้ว อย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบาย
อ่านคำศัพท์ภาษาอังกฤษจากพยัญชนะไทย ก ไก่ถึง ฮ นกฮูก
Read English vocabularies from Thai alphabets phonics words.
ไก่
Chicken.
ไก่
Chicken.
ไข่
Egg.
ไข่
Egg.
ขวด
Bottle.
ขวด
Bottle.
ควาย
Buffalo.
ควาย
Buffalo.
คน
Person.
คน
Person.
ระฆัง
Bell.
ระฆัง
Bell.
งู
Snake.
งู
Snake.
จาน
Dish.
จาน
Dish.
ชิง
Symbol.
ชิง
Symbol.
ช้าง
Elephant.
ช้าง
Elephant.
โซ่
Chain.
โซ่
Chain.
เชอ
Bushes.
เชอ
Bushes.
ผู้หญิง
Lady.
ผู้หญิง
Lady.
ชฎา
Headdress.
ชฎา
Headdress.
ปะตัก
Goad.
ปะตัก
Goad.
ฐาน
Pedestal.
ฐาน
Pedestal.
นางมณโฑ
Mandadari.
นางมณโฑ
Mandadari.
ผู้เฒ่า
Old man.
ผู้เฒ่า
Old man.
เณร
Young monk.
เณร
Young monk.
เด็ก
Child.
เด็ก
Child.
เต่า
Turtle.
เต่า
Turtle.
ถุง
Bag.
ถุง
Bag.
ทหาร
Soldier.
ทหาร
Soldier.
ธง
Flag.
ธง
Flag.
หนู
Rat.
หนู
Rat.
ใบไม้
Leaves.
ใบไม้
Leaves.
ปลา
Fish.
ปลา
Fish.
ผึ้ง
Bee.
ผึ้ง
Bee.
ฝา
Lid.
ฝา
Lid.
พาน
Tray.
พาน
Tray.
ฟัน
Teeth.
ฟัน
Teeth.
สำเภา
Chinese junk.
สำเภา
Chinese junk.
ม้า
Horse.
ม้า
Horse.
ยักษ์
Giant.
ยักษ์
Giant.
เรือ
Ship.
เรือ
Ship.
ลิง
Monkey.
ลิง
Monkey.
แหวน
Ring.
แหวน
Ring.
ศาลา
Pavilion.
ศาลา
Pavilion.
ฤาษี
Hermit.
ฤาษี
Hermit.
เสือ
Tiger.
เสือ
Tiger.
หีบ
Chest box.
หีบ
Chest box.
จุฬา
Kite.
จุฬา
Kite.
อ่าง
Basin.
อ่าง
Basin.
นกฮูก
Owl.
นกฮูก
Owl.
ก็เอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนขึงขังคอละคังข้างฟ้างองูใจกล้าจอจานใช้ดีชอชิงตีดังชอช้างวิ่งหนีซอโซล่ามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโสภาดอชดาสวมพันต่อประตักหุนหันทอสันธานเข้ามารอง ทอนางมุนโทหน้าขาวทอผู้เฒ่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ต่อเต่าหลังตุงทอถุงแบกค้นทอทหารอดทนทอธงคนนิยมนอหนูขวักไขว่บอใบไม้ทับถมปอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฟอฝาทนทานพอพานวางตั้งฟอ ฟันสะอาดจังพอสำเภากลางใบ มอม้าคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือพายไปลอลิงตายราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเหงาสอฤาษีหนวดยาวสอเสือดาวขนองหอหีบใส่ผ้ารอจุลาท่าพยองออ่างเนืองนองฮอนกฮูกตาโต
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me? A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?
A B C D E F G H I J K L M N O P Q R S T U V W X Y and Z. Now I know my ABCs. Next time, won't you sing with me?